สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พามาดูพิพิธภัณฑ์บ่อเหล็กน้ำพี้ อยู่ทางตะวันออกเฉียง ใต้ บ้านน้ำพี้ แล้วก็อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านนาป่าคาย เดินทางประมาณ ห้า นาทีจากบ้านนาป่าคาย ประมาณ สาม กิโลกว่า อันนี้จากป่าคายมาบ่อเหล็กประมาณ ห้า นาที สาม กิโลกว่า สามจุดสี่ กิโล อันนี้แผนที่ ด้าน ขวามือเป็นเขาใหญ่ ป่าคายอยู่ทางด้านล่างซ้าย อันนี้ด้านบนซ้ายเป็นบ้านน้ำพี้ เป็นบ้านน้ำพี้ แล้วก็บ่อเหล็กอยู่ทาง ขวามือล่าง คนเยอะไม่อย่างปกติอ่ะ
ตั้งแต่รอบสองของโควิดมาเนี่ยที่ว่าข่าวของระยองมันเงียบไปเลยไง
อ๋อตั้งแต่โควิดรอบสองมาเนี่ยอ๋อที่ข้าวมารอบสองเนี่ย
อ่า อ่าทุกทีก็เปิดเป็นใหม่คนเยอะมาก เนาะใครก็อยากเที่ยวเนาะ
พอพอพอจบรอบแรกแล้วเปิดไหม คนก็เยอะปกติ
อ่า
พอรอบสองปุ๊บเงียบเลย
เงียบเลยฮะเงียบมากเลย
<laughs> อืม ธรรมดา เอาเลยเอา
อ่า
แกชื่ออะไรแล้วเจ้าหน้าที่
อ่าชื่อชื่อเล่นของหมู่บ้านก็ชื่ออึ่งเนาะชื่อแท้ชื่อวิชพาสจันทับทองเนาะ
อ่า ชื่ออึ้งอ่า ครับผม
อ่าเป็นคนบ้านน้ำพี้นะครับ
อ๋อจันทับทอง
จันทับทองครับ
จันทับทองปะขายก็มีด้วยจันทับทอง
มี มีครับมี
<laughs> ตะไก่อะไรนะหูจักบ่
อ่า บอกค่อยรู้จักเขาอืม
เออ <laughs> อืม
ค่อยรู้จักเขาหรอก แต่เขาก็ว่ามีเหมือนกันนะ
มีมีเฮาฮู้จักเป็นเพื่อนเฮาอยู่
ภาษา อ่า อ่า
จันทับทอง
อ่า
ที่อันนั้นโดที่ขายหวยอยู่อ่ะไอ้กุ้งอ่ะ
บอกค่อยรู้จัก
หันหันกันนามสกุลจันทับทอง
อ่าเขาก็ว่ามีแต่ถ้าพี่ก็มีหลายเหมือนกันนะ
อืม
อ่า สักพักเจ้าหน้าที่ก็มา เสียงเขากันละ
อันนี้คือ
คือ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้ครับสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็เปิดทำการคือเข้าชมได้ในปีสพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
สี่สิบสอง ก็คือสร้างปีเดียวเนาะเพราะว่าเหตุที่สร้างนี่ก็คือบันได
อืม
ฮับตั้งแต่พระเทพท่านเสด็จมาที่บ่อเหล็กน้ำพี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ครับ
นะครับแล้วก็พอดีว่าผู้ว่าชัยพรรัตนาคาน่ะย้ายมาเป็นผู้ว่าจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เป็นคนอุตรดิตถ์ก็เลยมีแนวทางที่จะสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้บุคคลทั่วไปนิสิตนักศึกษานะครับเข้ามาเรียนรู้มาเรียนรู้ก็บ่อเหล็กน้ำพี้ของเรานะครับ
อืม
ก็ในตัวอาคารก็จะมี ตั้งแต่เป็นหุ่นรูปปั้นจำลองเหตุการณ์ไว้ฮื้อเนาะเป็นรูปปั้นจำลองเหตุการณ์ฮื้อว่าตั้งแต่วิธีการขุดหาแร่เหล็กน้ำพี้วิธีการถลุงเหล็กวิธีการตีดาบนะครับ ก็แม่น
อันนี้เป็นวิธีขุดอันนี้นะอืม
อ่านี่ขั้นตอนแรกก็จะเป็นอ่ามีรูปปั้น
ขุดหา
ของ
อืม
อ่าขุดหาแร่เหล็กน้ำพี้นะก็คือ ถ้าในสมัยนั้นแท้ๆมันก็จะบ่มีสื่อหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ว่าแม่เหล็กเนาะก็คือจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนิดนึงว่า
อืม อืม
เอ่อเหล็กน้ำพี้อะแร่เหล็กน้ำพี้มันเป็นลักษณะแบบไหน
อืม อืม
ก็คือ ลักษณะโดยเด่นของ อ่าก้อนแร่เหล็กน้ำพี้ก็จะเป็นก้อนที่สีดำ
อ๋อ
หรือว่าเป็นสีมันวาวก็จะปะปนอยู่กับดินเศษหินทั่วไป
ดูแล้วมันอีตังกว่าหินน้อยอ่าอืมอืม
เออดูเออต่างกัน นะ ขุดเพื่อที่จะนำไปถลุงแต่
ครับ
บริเวณของบ่อเหล็กน้ำพี้ตรงเนี้ยสามร้อยกว่าไร่ที่มีพบแร่เหล็กน้ำพี้นี่นะก็อย่าบอกบอกปะบอกพบเตาถลุงเลย
เอาเข้าไปถลุงตังไง
อ่า ถลุงส่วนมากก็คือในหมู่บ้าน
เอาไปถลุงในบ้านอืม
อ่าก็เชื่อว่าตรงนี้แค่เป็นวัตถุดิบท่านเอง
แค่แรงขุดอืมอืม
อ่าแค่แหล่งขุดแค่แหล่งวัตถุดิบ อ่า
อืม
สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ
อ่าจุดต่อไป
อ่าจุดต่อไปตรงนี้เราขุดหาได้ละเราก็จะนำไปอ่าทำการถลุง
ครับ ตั้งแต่เริ่มแรกขุดอ่า
อ่าเริ่มแรกขุดต่อมาตอนนี้ก็เป็นการถลุงเนาะ
ครับ
อ่า
อันนี้เป็น
อ่าวิธีการถลุง
การถลุง อันนี้เป็นวิธีการถลุง อ๋อ เป็นเตาแบบนี้
อ่าเป็นเตาแบบนี้
อืม
ที่พบส่วนมากก็คือ <coughs> เตาขนาดเตาถลุงก็จะทำมาจากดินเหนียวแบบนี้แหละแล้วก็เนื่องนอกจากว่ามันหายไปชั่วอายุคนกว่าๆมันเตานั้นก็จะบ่สมบูรณ์แบบเนาะ
อืม
เชื้อเพลิงที่ใช้ ตั้งแต่ อดีตพุ่นนะจนถึงทุกวันเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือถ่านไม้ซัก
อืม
เพราะว่าถ่านไม้ซักเนี่ยจะ เร่งความร้อนได้สูงแล้วก็อย่าบ่เกิดประกายไฟนะ
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าแร่เหล็กน้ำพี้เนี่ยจะละลายรวมตัวกันแล้วก็ไปอยู่ทางด้านล่าง
อันนี้สองอันนี้สูบลม
เนาะ สองอันสูบหลุมเร่งความร้อนอ่า
เป่าลม อืมเป่าลม
พอดีว่าเมื่อแต่ก่อนเนี่ยมันสาบสูญไปสู่อายุคนหนึ่งนะคือบ่อที่สามารถที่จะถลุงใหม่ได้เลยพวกชาวบ้านก็จะไปหาเศษเก่าๆของวิธีการถลุงตรงนั้นแต่พอดีว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนาะ
อืม ครับ
มีอาจารย์จากจังหวัดนครนายกชื่อว่าอาจารย์อนุวัฒน์จุติราชถาวร
อืม
เนาะนำเอาแร่เหล็กน้ำพี้เนี่ยไปทดลองถลุง แล้วก็พอถลุงเป็นผลสำเร็จปุ๊บก็ เอามาสอนให้กับกลุ่มตีดาบนะครับทุกวันนี้สามารถถลุงแร่เหล็กน้ำพี้ได้เป็นผลสำเร็จ
อ๋อ จากอาจารย์เนี่ย
อาจากอาจารย์เนี่ยครับ
แต่จริงๆแต่ก่อนเขาอาจจะมีเทคนิคแต่มันหายไป
อ่ะ มันหายไป
บ่เลยบ่ฮู้อืม
คือเหมือนกับว่าลูกหลานเนี่ยบ่ได้สืบทอดมาอ่า
บ่ อ่าแต่อาจารย์มาค้นคว้าต่ออ๋อ
อ่าอาจารย์มาค้นคว้าต่อนะครับวิธีการถลุงกับแต่ละขั้นก็จะได้เนื้อเหล็กออกมาบ่เท่ากัน สาเหตุที่ว่าได้บ่เท่ากันก็คือปริมาณแร่ตรงนั้นอ่ะจะมีมากหรือมีน้อยเท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
อืมตรง
ปัจจุบันก็ใช่ของอาจารย์นี่เหรอ
อ่าสูตรของอาจารย์
ปัจจุบันเนี่ยอ่าอืม
อ่าปัจจุบันนี้นะฮะตอนนี้ก็เลยมีเหล็กอยู่สองสามอย่าง
อืม
ก็คือหนึ่ง จากบันจากพ่อแม่มาหาลูกหลานแต่ตอนนี้ลูกหลานก็ของเก่าๆจริงๆอ่ะเขาก็บ่ยอมขายแล้วเนาะเขาอยากอนุรักษ์ไว้อันที่สองก็คือ
อืม
เหล็ก จากเตาถลุงเก่าเรียกว่าเหล็กตะกันแล้วก็คืออีกตัวนึงก็คือตอนนี้คือเป็นเหล็กถลุงใหม่
อ๋อ
อ่า
อืม
สามารถที่จะถลุงได้เนาะเตาถลุงทุกอย่างอุปกรณ์สูตรทุกอย่างเขาก็จะฝึกสอนของกลุ่มตีดาบหมดก็คือมีมหาไวยพจน์เพ็งเปิ้ลน่ะเป็นประธานกลุ่มอยู่เนาะ
มหาไวยพจน์
มหาไวยพจน์เพ็งเปิ้ล
เพลงเปิ้ลอืม
อ่าเป็นประธานกลุ่มตีดาบอ่า
เป็นประธานกลุ่ม ประธานกลุ่มตีดาบอืม
อ่าของของบ่อเหล็กน้ำพี้นี้นะครับเนี่ยขั้นตอนในการถลุงแร่เหล็กน้ำพี้นะครับ
ครับ อืม อืม
อีกจุดหนึ่งที่เขาจะไปก็คือวิธีการในการตีดาบเนาะ
ครับ ต่อไปเป็นการตีดาบอ่า
อ่า
ผู้ว่าชัยพรนี่เป็นคนทางไหนทางอำเภอไหน
ทางอำเภอลับแลลับแลครับ
บ้านไหน อ๋อเป็นคนลับแลเหรอ
อ่า
อันนี้เป็น เป็นการตีดาบเป็นจำลองการตีดาบอ่าอืม
เป็นการตีดาบ อ่า ก็ ก็เหมือนกับตีเหล็กทั่วไปเนาะอุปกรณ์ในการตีดาบก็จะมี
ครับ
ค้อนนะครับมีถัง
อืม
มีคีมจับเนาะพอเราเอาเหล็กมาใส่เตาเผาพอเหล็กร่อนแดงก็จะใช้คีม
ครับ อ๋ออันนั้น อันนั้นเตาเผาอ่า
เอามายกอ่า
อืม
แล้วก็ตีขึ้นลูกนะครับ ช่างทุกวันนี้ จะใช้เหล็กประมาณแปดขีด จะทำดาบยาวได้สิบเก้านิ้วกำลังสวย นะ
แปดขีด
แปดขีด
เหล็กเพียวๆแปดขีด
อ่าเหล็กแปดขีดเนี่ย
ทำดาบยาวสิบเก้านิ้วอ๋อ
สิบเก้านิ้วกำลังสวยกำลังพอดีเนาะแล้วช่างทุกวันเนี่ยจะใช้เวลาทำประมาณ
อืม
สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ดาบหนึ่งเล่มเหรอ
ดาบหนึ่งเล่มเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องสูบลมเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็คือ
อืม อืมอืมใช้มอเตอร์
เทคนิคใช้มอเตอร์ใช้ไฟฟ้าหินเจียอย่างทุกอย่างครับแต่
อืม
บรวมต่ออักขระนะบรวมฟักบรวมดำบรวมฐานเพื่อช่าง
มีมีขึ้นรูปอันนี้ขึ้นรูปอย่างเดียวอ่า
อ่าช่างขึ้นรูปอ่าขึ้นรูปอย่างเดียวพอต่อไปปุ๊บช่างต่ออักขระเขาไปต่ออักขระแล้วก็กลับเอามา
อ่า
ขัดใหม่แล้วก็ช่างทำฟักทำดาบทำฐานก็อีกช่างหนึ่ง
อืม อ่าอีกแบบหนึ่ง
เนาะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ตรงนี้ที่สำหรับนักท่องเที่ยวบางท่านบบ่ฮู้เนาะ
ครับ
อ่ารูปปั้นจำลองเหตุการณ์ตรงนี้ครับคนที่แบกค้อนเนาะกำลังจะตี
ฮะ อืม
อ่าดาบลงมาตีมีดลงไม้จะตีลงไม้นะครับก็เป็นรูปปั้นของท่านผู้ว่าชัยพลรัตนนาคะคนนี้ครับ
ครับ คนนี้อ่ะอ๋ออันนี้อันนี้คือผู้ว่า
เอ่อผู้ว่าชัยพลรัตนนาคะคนที่
อ๋อ
สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมา
ริเริ่มริเริ่มสร้างพิพิธภัณฑ์นี่อ่า
ริเริ่มอ่าริเริ่มสร้างแล้วก็ส่วนคุณผู้หญิงนะครับที่เรื่องความห้อนนะครับก็คือดรประกายแก้วรัตนนาคะนะครับ
ครับ เป็นใคร
เป็นภรรยา
อ๋อเป็น
ของ ท่านผู้ว่า
ผู้ว่าครับอืมเป็นคนลับแลทั้งคู่มั้ง
นะครับ รับเลยครับ
โอเค อืม อ๋อนี่เองมาเป็นผู้ว่าเป็นเจ้าเรามาอยู่นี่เองอืมครับผม
อ่า ครับ เออครับตรงนี้สาธิตในการตีดาบเนาะอ่าเดี๋ยวจะมีภาพรวมๆให้นะครับ
ครับครับ
ลักษณะของก้อนแร่เหล็กน้ำพี้
อันนี้เป็น
นะครับ อ่ามันก็จะเป็น เป็นสีดำเนาะสีมันวาว
แร่น้ำพีขนาดต่างๆอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ของแท้เลยเนี่ย
อ่า ของแท้ครับแร่
สีดำมาเมื่อมเนี่ยอืม
อ่าที่ยังไม่ได้ผ่านการถลุงนะครับ
ถ้าเจอตามหลุมตามนี่ก็เป็นอย่างนี้เลยอ่า
อ่าใช่
อันนี้ อันนี้อะไรล่ะ ละแท่งแท่งเหล็ก
และอืมแท่งเหล็กที่
ที่ขึ้นรูปแล้ว
ขึ้นรูปแล้วอยู่ในตู้เนาะ
อ่า อืม
ถ้าวิธีการถลุงนะครับคือถลุงน่ะเหล็กแค่รวมตัวกันนะแค่จับตัวกันนะครับเหมือนก้อนสีน้ำตาลสองก้อนนะครับ
ครับอืม
นั่นขุดพบจากเต๋าของคนในสมัยนั้นที่ไปถลุงไว้เนาะเหตุที่ว่าเป็นก้อนสีน้ำตาล
อ๋อ
ก็คือว่ามันถูกกลบดินไว้ ไว้ไว้ไว้เหมือนไว้นานเนี่ยเนาะอืมก็เกิดสนิมก็เป็นสีน้ำตาลส่วนที่อันดำๆอันล่างครับสองสามก้อนล่างนี่ก็คือเป็นถลุงใหม่เนาะอ่ะตรงนั้นนะที่เป็นสีดำมันก็คือมันไม่ได้เกิดสนิม
นานละอ่าอืม อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่างทุกวันนี้ก็คือถ้า ถลุงได้มาปุ๊บเขาก็จะทับเป็นก้อนสี่เหลี่ยม เนาะพอก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะสะดวกในการขึ้นรูปทรงต่างๆครับ
อืม อันนี้เป็นตู้แร่เหล็กน้ำพี้
อ่า
เดี๋ยว สะท้อนแสง
สะท้อน
เป็นตู้เหล็กน้ำพี้อันนี้เป็น เหล็กถลุงแล้วอันนี้เป็นพระแสงอันนี้เป็นพระแสง
อ่า อ่า
อันนี้เป็นพระขัน แล้วอันนั้นเป็นเครื่องมือ
อ่าเครื่องมือเครื่องใช้หรือว่าเครื่องประดับอืม
แล้วก็เป็นเครื่องประดับอืม
อ่า สำหรับตรงนี้ครับ
เดี๋ยวนะ
ก็
อันนี้ตู้ที่สอง นี่ แล้วมา ตู้ที่ สาม
อ่า
แสดงพระ พระแสงพระขัน ตู้ที่สี่แสดงเครื่องมือเครื่อง เครื่องใช้
อันนี้ อ่าการสร้างพิพิธภัณฑ์
อ๋ออันนี้ถ่ายรูปตอนสร้างพิพิธภัณฑ์
นี่ว่าเออเออมี อันนี้มีเนี่ยรูปปั้นของเออรูปของผู้ว่าอันนี้หลวงตามหาบัวเนาะวันเปิดอาคาร
อืม ผู้ว่าอ๋อ อ๋อ มาเนี่ย
มามาเปิดอาคารเนี่ยครับครับ
อ๋อหลวงตามหาบัวมาเปิดนี่อืม
อ่า
อันนี้ การก่อสร้างเนาะ
อ่าการก่อสร้าง
กี่ปีเสร็จเนี่ย
ปีเดียวเสร็จครับ
ปีเดียวเสร็จแล้วก็เปิดเลย
อ่า เปิดเลยเปิดสิบสองสิงหาของปีที่สองครับ
อืม อืม สิบสองสิงหา
อ่า
สองพันห้าร้อย
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
อ่าเปิดนะ
อ๋อ บอเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไทยอันนี้อ๋อ
อ่า ไปก็เป็นศาลเนี่ยขึ้นไปบนศาล ศาลเจ้าพ่อบริน้ำพี่
ศาลเจ้าพ่อ
อ่าศาลเจ้าพ่ออยู่ด้านบน
อันนี้บริเวณนี้อบตเป็นคน
อบต ดูแล
ดูแลอ๋อ
อ่าอบตนั่นครับ
อืม เป็นหน้าที่อบตดูแลเจ้าหน้าที่แกก็เป็นเจ้าหน้าที่อบตเหรอ
เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการ
อ๋อ
ของเขานี่จะเป็นจ้างเหมาบริการหมดเลย
อ๋อเป็นบริษัทจ้างเหมา
ไม่เป็นของอบตเขาก็จะไม่ตำแหน่งลูกจ้างทั่วไปลูกจ้างเหมาบริการ
อ๋อ อ๋อหลายตำแหน่งอยู่ <laughs> อ๋อ
ลูกจ้างภารกิจอย่างรู้หลายตำแหน่งมาก
<laughs> ดีเนาะมีอบตแล้วก็เข้าท่าดีเนาะ อบตก็ พัฒนาไป ที่แปลกตาเดหลังจากไปอยู่กรุงเทพมานานแล้วกลับมาบ้านนี่ ตั้งแต่มีอบตนี่ถนนนะเห็นเห็นชัดเลยมีถนนคอนกรีตทั้งนั้น
ในถนน เพราะว่า
อืม
มันมันทำถนนเนี่ยมันจะทำง่ายกว่าเขาหมดที่ว่าผ่าน
อืมอืมอืม
แต่พวกถนนพวกร้านตากเข้าเนี่ยเนาะ
ครับ อันนี้ศาลเจ้าพ่อเหรอ
ศาลเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี
อันนี้
นะฮะ
ชอบไก่ชนวะ
เป็นความเชื่อตามๆกันมาเนาะ
อ๋อ ครับ มีตำนานเล่าอะไรยังไงล่ะ
อ่ะศาลเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพีก็
ครับ
จะเป็น อ่าถ้าเป็นเรื่องเล่านะครับก็คือท่านทั้งสามคนเนี่ยครับ
ครับ
เรียกว่าสามท่านเนี่ยครับเป็นคนที่
ครับ
พบเจอก้อนแร่เหล็กน้ำพี้แล้วก็นำเอาก้อนแร่เหล็กน้ำพี้มาถลุงอ่าเมื่อท่านได้เสียชีวิตไปเนาะพวกชาวบ้านก็อัญเชิญท่านเนี่ยมาเป็นท่านเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี้ของเรานะครับ
อ๋อ ปีปีไหนล่ะที่
ก็จำบ่ได้เนาะเออมันนานเนาะอ่า
ตำนานเล่าตำนานไม่ได้ไม่ได้บอกเหรอตำนานไม่ได้บอก
ตำนานไม่มีบอกเลยนะครับ
บ่มีว่าสมัยไหนอะไรบ่ได้บอกเหรออืม
อ่า ครับ
เป็นพระ
เป็น
มีพระพระสุขพระแสงพระขันอ๋อ
ทั้งสามท่านก็จะมีชื่อเนาะพระสุขพระแสงพระขันนะครับ
มีซื้อสาม
มีชื่อทั้งสามท่านนะครับก็คือ
ครับ อืม
อ่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคคล ของบ้านการเรียนเคียงหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับแต่ตอนนี้ก็จะ
ครับ
ทุกๆที่ก็จะฮู้ ในนามของบ่อเหล็กน้ำพี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวแต่ละวันเนี่ยมา มากวัดกันหลายมาเที่ยวกันหลายเนาะที่ในหมู่บ้านของเขานะครับก็ทำให้
ครับ ครับ
พวกชาวบ้านก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับเรื่องกับความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อนะครับในตัวเหล็กน้ำพี้นะครับผม
ครับ อืม ไปบอมีมีสามบอบอ
มีสองบ่อครับ
พระแสงกับพระ
ไอ้พระแสงกับพระขันครับ
พระขัน
อ่า
เจ้าพ่อนี่มีพระสุข
อ่าเจ้าพระสุขนี่คือว่า เป็นคนที่สามที่เข้ามาแล้วก็ชักชวนกันมาถลุงแร่เหล็กน้ำพี้
ครับ
นะตั้งแต่เติมตำนานเราขานเนาะ
ครับ
สำหรับศาลหลังเนี้ยครับก็ตอนที่เราจะมาปรับภูมิทัศน์นะครับก็จะมีศาลไม้เนาะสร้างไว้ตั้ง
อันนี้ศาลเดิม
อ่าศาลดั้งเดิมครับสร้างไว้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายครับก็ตอนแรกเอ่อท่านผู้ว่าก็อยากจะฮื้อรื้อถอนคืออยากให้มีศาลเดียวเนาะแต่บังเอิญว่าอ่ามีชายโบราณไปเข้าฝันว่าอยากจะอนุรักษ์ไว้นะครับท่านผู้เออเข้าฝันผู้ว่าครับเลยก็
อืม อ๋อ ครับ เข้าฝันผู้ว่า เลยอนุรักษ์ไว้
เลยอนุรักษ์ศาลหลังนี้ไว้เนาะก็จะมีลูกประคำยักษ์ที่ทำมาจากแร่เหล็กน้ำพี้นะครับไว้นะครับแล้วก็บางท่าน
อืม ครับ
ก็ จะมากราบไหว้ที่ศาลเก่าบางท่านก็จะไปที่ศาลใหม่เนาะแต่ความจริงแล้วมีสองศาลก็คือมีศาลของท่านเจ้าพ่อเนี่ย
ครับ อืม
เหมือนกันนะครับ
เดิมเดิมมีอะไร ประดิษฐานเป็นประธานศาลบ่
บ่มีครับ
บ่มีเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับผม
บ่ได้แบบเอาไปย้ายไปไว้ที่ไม้บ่แม่น
บ่แม่นฮะ
บ่มีอะไรแบบนี่เหรออันของเดิมก็อย่างนี้
อ่าของเดิมแบบนี้
แต่ของไม้ของไม้ที่ปั้น
อ่าปานนั้นก็เอา
อันนั้นปั้นไม้อ๋อ
ปานใหม่ครับ ผม
โอเค
ครับ
อันนี้ละอันนี้อะไร
เป็นเป็น ทำเป็นดาบจำลองไว้เนาะเป็นดาบจำลองของเหล็กน้ำพี้แล้วก็อ่าพอดีว่า
อ๋อเป็นดาบ อันอันนี้บ่แม่นเหล็กแท้เหรอ
บ่แม่นเหล็กแท้ครับ
เป็นจำลอง
ครับผมแล้ว
ยาวเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
เออผมก็ไม่ได้
จำลอง
ไม่ได้รู้เหมือนกัน
<laughs> อ๋อเป็นไม้เหรอไม้จำลองเหรอ
อ่าเป็นเหล็กฮะเป็นเหล็กคือเป็นไม้นะผมเหล็กครับ
อ่าแต่บ่แม่นของแท้จำลองไว้
อันนี้ อ่าอันนี้ก็คือ ภาพแกะสลักเนาะ จากฝีมือของคนในตำบลน้ำพี้เนาะแกะบนท่านเจ้าพ่อทั้งสามองค์
อืม อืม
พอดีว่าท่านนายกดำเนินอ่ะ ไปได้ไม้มาแผ่นหนึ่งเนาะแล้วก็มีเขาเอื้นเนี่ย เสือศิลป์น้ำพี
อืม
เนาะเป็นผู้แกะสลักไว้ก็อยากให้นายกก็อยากให้เขามาแกะเป็นรูปท่านเจ้าพ่อครับท่านนายกก็เลยคือช่างคนนี้ครับแกะไว้เนาะ
ครับ ชื่อช้างอะไรก่อน
ช่างเสือศิลป์อ่าเสือศิลป์น้ำพีนะครับ
นี่สลักไว้นี่เหรอ ที่ อันนี้คือชื่อช้างคนแกะสลัก
อ่า ครับผมอันนี้ก็คือผู้จัดสร้างโดยเอ่อท่านดำเนินอินทรเรืองรุ่งเนาะท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพี้นะครับ
อ๋อ ปีอะไรอันเนี้ย
อันนี้ประมาณปี กี่ปีมาแล้วเนี่ยประมาณ ห้าหกปีมั้งกันนะครับ
ประมาณ แกะสลักอันเนี้ยประมาณห้าหกปีที่ผ่านมาอืม
อ่าครับ ครับประมาณนั้นเนาะ ครับ
ครับ อันนี้อันนี้เป็นเหล็กแท้หรือจำลองเนี่ย
อันนี้ เป็นแร่ก้อนนี้จะเป็นแร่เล็กครับเนี่ยแร่เล็กครับ
เหล็กแท้เลยเหรอ่ะ
ครับผมก้อนแร่ครับ
ดำมาเมื่อมเลยอืม
อ่าก็จะถามว่าเป็นคล้ายๆกับว่าเออโอ่งเงินโอ่งทองมีแร่เหล็กน้ำพี้อย่างประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ โอเคอืม <laughs> ดำสีดำมาเมื่อมเลย
อ่าดำมอม
อืม
ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวเนาะเดี๋ยวด้านนี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ถ้า ถ้าจะมาเป็นกลุ่มหมู่คณะ
ครับ
คือทำหนังสือล่วงหน้านะครับมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพี้นะครับอย่างก็ว่าเขาอยากจะสาอยากจะชมในสาธิตในการตีเอ่อการปั้นลูกประคำเนาะ
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ
เนี่ยเราก็จะมีศูนย์สาธิตการปั้นลูกประคำ
อ๋อเขาทำให้ดูตรงนี้
นะฮะ อ่าเขาก็จะเอากลุ่มของ เอ่อผู้ปั้นลูกประคำมานั่งทำลูกประคำเฮ้อเฮ้อเฮ้อนักท่องเที่ยวเลยให้ชมนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วิธีการหาแร่เหล็กน้ำพี้
อืม อืม
แล้วก็เอามาตำแล้วเอามาผสมกับดินแล้วก็เอามาขึ้นรูป
อืม
นะครับเพื่อดูเลยนะครับตรงนี้หรือว่าจะเป็นการตีดาบนะครับกลุ่มสาธิตในการตีดาบก็จะมีกลุ่มของเขานะครับสำหรับนักท่องเที่ยว
อืม เขาเขาก็มาสาธิตตรงนี้
ครับผม
ตีได้แบบก็มาสาธิตได้
ตีดาบก็จะมี ศูนย์ของเขาอยู่ข้างล่าง
เอาไปเขาถามอยู่ตรงนั้นไปดูตรงนั้น
ครับผมอันนี้จะอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นปลาลูกประคำอ่า
อันนี้ทำปวกขำ เฉยๆอ่า
ครับ
จริงๆในในหมู่บ้านนี่เขายังมีตีดาบทำอะไรปกติ
ยังมีปกติอยู่ครับ
ถ้าตามไปดูยังไงก็
อ่า
ดูของจริงเลยมียังมีอยู่
ได้ครับได้ครับมีอยู่ครับ
อ๋อโอเค อันนี้
สำหรับ รูปปั้นองค์นี้ก็คือ ชื่อว่าหลวงพ่อฟันนะครับแต่ฉายาเนี่ยจะไปอาจารย์โลเหมือนกันแต่คนละฟันนะครับทางอีสานมันจะมีหลวงปู่ฟันอาจารย์โลเนาะของเขาก็จะมีหลวงปู่ฟันอาจารย์โลเหมือนกันแต่ว่า
ครับ ครับ อ่า อืม แต่คนละคน
อาฉายาเนี่ยอาจจะเหมือนกันชื่อเหมือนกันนะครับท่านผู้นี้เป็นคนที่อยู่จังหวัดแพร่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มาได้ลูกเมียอยู่ที่ตำบลน้ำพี้ในหมู่บ้านของน้ำพี้ พอท่านได้แก่ตัวลงไปแก่กบวชแล้วมาจำพรรษาอยู่ที่บ่อเหล็กน้ำพี้
อืม ครับอืม
นะครับท่านเป็นผู้ริเริ่มทำลูกประคำด้วยแร่เหล็กน้ำพี้เป็นคนแรกนะครับท่านนี้นะครับ
อ๋ออืม เป็นคนอำเภออะไรแพร่รู้บ่
แล้วก็ได้สูตร เพบ่ฮู้เหมือนกันฮะ
รู้แต่จังหวัดแพร่อืม
เขาเขาบอกว่าจังหวัดเพเขาบอกเขาข่าวมาเนาะแล้วก็ได้สูตรมาถึงลูกหลานถึงทุกวันเนี่ยครับเราได้สูตรมาจากท่านเนี่ย
อืม ครับ อืม สูตรทำประคำเนี่ยอ่า
ครับผม เนี่ยฮะ
อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลอืม
อ่า อ่า
ต้นไม้ส่วนมากก็มันมีอยู่ดั้งเดิมของมันละมั้ง
มีอยู่ดั้งเดิมแล้วก็บางบางครั้งก็ปลูกเสริมเนาะปลูกเสริมไป
ปลูกเสริมอืม
ครับ
ต้นไม้ใหญ่ๆ อันนั้นมุมอะไรนั่นนะคุณนะ มุมอะไรไก่เหรอ
มุม ไก่ไก่ไก่ที่
อ๋อไก่ชนเออ
อ่าไก่ชนที่เขามาถวายท่านเจ้าพ่อบริกรรมพี่เนาะพอ
อ๋อมาถวายเออ
พอเต็มศาลเต็มเนี่ยปุ๊บก็
เอามาเก็บไว้ตรงนี้อ๋ออืม
จะลงมาเก็บไว้ที่นี่อ่า อ่าตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของตำบลน้ำพี้และอำเภอทองแสนขันเนาะ
ครับ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยวันที่หกพฤศจิกา
อ๋อพระเทพอืม
อ่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับเสด็จมาพร้อมกับนักเรียนนายร้อยจปรนะครับ
ครับ ตอนนั้นยังไม่มี
ตอนนั้น
ศูนย์พิพิธภัณฑ์เออ
ยังบ่มีอย่างสักอย่างครับยังบ่มีอย่างสักอย่างเนาะมาแล้วก็ทรงปลูกต้นประดู่แดงไว้ที่นี่ครับ
ครับ เนี่ยเนี่ยต้นนี่เหรอต้นประดู่แดงนี่เหรอเอออืม
อ่าครับผมต้นนี้ครับ ครับ เนี่ยฮะ ก็คือ จากจากทันที่เสด็จมาก็เลยได้อานิสงส์มาเรื่อยๆถึงว่าเป็นการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมานะครับ
อืม เดี๋ยวไปดูป้ายอันนี้แป๊บหนึ่งอันนี้ป้ายอะไร
อ่าได้ได้ได้
อ๋อเป็น พระเทพเสด็จ ป้ายพระเทพเสด็จ อ่ะดูต่อ
อ่า
อันนี้บอ
บอกเนาะ
บอด้านซ้ายพระแสงด้านขวาพระขัน
ก็คือ
บอพระแสงพระขัน
ลักษณะ ในพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์บ่อเหล็กน้ำพี้นะครับก็จะมีอยู่หลายบ่อ บ่อด้วยกันนะครับแต่ที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าเป็นบ่อที่ว่ามีแร่เหล็กที่ดีที่สุดก็คือจะเห็นเด่นชัดอยู่สองบ่อนะครับ
ครับ
ชื่อว่าบ่อพระแสงแล้วก็บ่อพระขันทางด้านนี้นะครับผม
บอพระแสงพระขัน
ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มา มาเที่ยวที่ ที่บ่อเหล็กน้ำพี้แห่งนี้นะครับเราก็จะ จะ มีอุปกรณ์นะครับในการตกเอาแร่เหล็กน้ำพี้นะครับก็เป็นแบบนี้ครับ
อืม อ๋อเป็น
อุปกรณ์ของเรานะครับ
เบ็ดเบ็ดตกบอเอ่อเบ็ด
อ่า
ตกแร่
แร่เหล็กน้ำพี้นะครับ
อ๋อ
ก็คือ นะฮะ
<laughs>
เราจะทำเหมือนเบ็ดตกปลาเนาะ
เป็นเป็นเป็นแม่เหล็กนะ
อ่าแต่เราจะผูกก้นแม่เหล็กนะครับ
ครับอืม
แล้วก็เอาไปตกแร่เหล็กน้ำพี้ที่ในบ่อ
เหล็กกระดูดติดมาอืม
นะครับ อ่ามันก็จะติดขึ้นมาเนาะวิธีการตกก็คือ อ่าเอาลงไปให้ถึงพื้นดินนะครับ
อ่าสาธิตวิธีตกเหล็ก
แบบนี้ฮะ อ่าเอาถึงพื้นดินเนาะ
อ่า
อ่าถึงพื้นดินแบบนี้ครับแล้วก็ค่อยๆลากบ่ ค่อยๆลากไปลากไปครับดูเห็นว่ามันติดแล้วก็ค่อยยกขึ้นมาเนาะ นะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นแร่เหล็กน้ำพี้
อ่า
เขาก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ครับ
อ๋อนี่ติดติดเยอะเหมือนกันแล้วนี่เอออ๋อเอออันนี้คือแร่เหล็กมันอี
อ่า อ่าติดเยอะ เนาะ อ่า แร่เหล็กน้ำพี้
เหล็กมันอีดูด
อ่า
ดูดขึ้นมาอืม
ถ้า ผู้ใดนะครับที่จะนำกลับบ้านก็คืออธิษฐานโคจากท่านเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี้แล้วก็นำกลับบ้านได้นะครับ
ครับ อืมอันนี้นำกลับบ้านได้ถ้าตกได้ก็นำกลับบ้านได้
ครับ ครับ
อืม
ก็คือให้โต๊ะแคบอ่าบริเวณในบ่อนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็คือทางเจ้าหน้าที่ของอ่าบ่อเหล็กน้ำพี้เนี่ยหาไว้คือเท่านั้นนะครับอุปกรณ์ข้างนอกเราก็บ่อนุญาตเอาเข้ามานะครับ
ครับ ครับ เอาเบ็ดนี่ได้เท่านั้น
ครับผม
<laughs> เบ็ดตก อันนี้ ประกาศ <laughs> อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ จบอย่างไปไหนต่อ
จบละจบแล้วเนาะ
หมดแล้วเหรอ
ครับ
โอเคครับ
ข้างล่างก็จะเป็นสินค้าโอท็อปของกลุ่มของเขา
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับ
เนาะ ครับ
นี่เป็นบ่อเหล็ก อันนี้เป็นอะไรล่ะ อ๋ออันนี้เป็นป้าย โอเคดูร่มรื่นดี
เออทางทางเดียวขึ้นลงทางเดียวเนาะลองนี้ยังบ่คือเปิดอยู่ทางนี้
ต้อง อ๋อก็อย่างโควิดอยู่
อ่า
<laughs> อันนี้เป็นปฏิบัติข้อปฏิบัติ
อ่าข้อปฏิบัติเนาะ
ครับอ่าโอเค ขึ้นลงทางเดียว เพราะยัง ภาวะโควิดอยู่ <laughs> ดูร่มรื่นดีเนาะ
ฝนมันย่างตกไปใส่เนี่ย
<laughs>
ถ้าฝนบ่ย่างตกไปหนามโอ้เขียวชอุ่ม
อืม ขึ้นลงทางเดียว ร่มรื่นสวยดีอันนี้บ่มีน้ำตกแล้ววันนี้ <laughs> ต้องเปิดเหรอ
ยังยังยัง ต้องเปิดครับ
ครับ
เสียบไป เพราะว่าน้ำนี่บ่โผไงน้ำนี่บ่โผปั๊มขึ้นมา
อ๋อ
เพราะว่าน้ำบ่ไหลอย่าไปซ่อมน้ำกัน
<laughs>
<laughs> มันบ่ได้ใส่มันเหมือนปั๊ม
อืม
สงสัยลูกยางกว่าลูกยางแตก ถ้าปั๊มใหญ่ให้โหซอยๆกันยกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป
<laughs> เจ้าหน้าที่แนะนำมีกี่คนเนี่ย
นี่ผมคนเดียวแล้วฮะ
อ๋อเราหยุดวันไหนล่ะบ่หยุด
ได้หยุดวันจันทร์
เอาวันจันทร์มีคนแทน
มีคนแทนแต่กับนอกถ้า ถ้าเป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นมีหนังสือมากับบริยุทธ์
อ๋อแล้วแต่เออถ้าบ่มี
อ่า แล้วแต่ ส่วนมากส่วนมากก็ที่เขาจะมาเป็นหมู่คณะเขาก็จะมีหนังสือมาก่อนเนาะถ้าหนังสือมาก่อนเนี่ยเขาก็ได้เตรียมตัวไว้ก่อน
อืม
อ่า
ถ้าบ่มี
หรือว่าเปลี่ยนกับคนอื่นประมาณวันที่หยุดของเขาประมาณนี้
อ๋อโอเค
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ผม